Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ค่ะ หรือว่าการเพิ่ม Follow TikTok นั่นเอง ซึ่งวิธีทำนะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok กับ Username TikTok ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ แล้วก็เลือกแล้วส่งให้แอดมินค่ะ โดยที่วิธีทำนะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน แถมยังถูกต้องนะคะ ตามกฎ TikTok 100%ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรอยอดไม่นานด้วย 1 นาทีรับรองว่ายอดขึ้นแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ LINE ID @follow and like สะกดตามที่อุ้มพิมพ์ให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow Emergency ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ทักคุยกับแอดมินได้เลย วันนี้อุ้มจะใช้บริการซื้อ Follow TikTok แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ ตอนนี้แอดมินส่งราคามาให้เราดูแล้วนะคะ Follow TikTok เนี่ยเริ่มต้นที่ 50 Follow ค่ะ สูงสุดก็คือ 20,000 follow หากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านยังมีบริการ Follow TikTok แบบบัญชีคนไทยด้วย และนี่ก็คือราคาของราคา Follow ไทยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยอุ้มจะลองใช้บริการ Follow TikTok แบบคนต่างชาติค่ะจำนวน 50 follow พอเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้ค่ะ ก็จะเป็นรูปภาพ QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงิน กับอีกรูปภาพหนึ่งนะคะ เป็นขั้นตอนการทำ follow ค่ะ ก็คืออยากให้เราเนี่ยอ่านให้เข้าใจนะคะ โอนเงินเสร็จแจ้งสลิปแอดมินแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เขาจะเริ่มทำงานให้เราทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ จากนั้นให้เราเปิดหน้า TikTok ขึ้นมาค่ะ ไปตรงคำว่ากดแชร์โปรไฟล์นะคะ แล้วก็นำลิงก์ที่ได้ค่ะ แบบนี้คัดลอกลิงก์เนี่ยส่งไปให้แอดมินเลยค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มฟอลนะคะแอดมินจะสรุปยอดเก่าของเราให้ดูก่อนด้วยค่ะ อย่างยอดเดิมของอุ้มนะคะ จะอยู่ที่ 3,557 follow ค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นยอดเริ่มต้นนะคะ ก่อนฟอลค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 3,557 follow ค่ะ แล้วก็refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยนะ จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมีคนกดติดตามเราแล้วนะคะ เราสามารถมาเช็คได้ด้วยค่ะว่าใครบ้างที่กดติดตามเรา แล้วก็จำนวนตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 3,618 follow แล้วค่ะ ยอดขยับขึ้นแล้วนะคะ เราซื้อไว้ที่ 50 follow นะคะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะ สรุปแล้วร้านนี้ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน ใครสนใจก็แอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok แต่ในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวน follow TikTok เพิ่มขึ้นจริงนะคะ โดยสังเกตได้จากตรงช่องกลางจำนวน follow เพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ สรุปแล้วนะคะร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนเคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวังนะคะ ต้องมาใช้บริการร้านนี้เลยค่ะ เขามีชื่อว่าร้าน Follow Emergency นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ ที่ Line @follow and like รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ
ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีแอดมินเยอะมากเลย คอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆนะคะ ดูคลิปนี้เนี่ยแล้วไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถทักไลน์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ รับรองว่าเขายินดีให้บริการ แอดมินร้านนี้นะคะ ตอบเร็ว แล้วก็ใส่ใจกันให้บริการมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ